บิน บินแล้ว ไปแล้วหน่อย ยังไปไม่หมดนะ ยังเหลืออยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว นนทยอยไปแล้ว นกกระจอกอะ เนี่ย ปกติมันจะบินพลูทีเดียวไปเลย นี่ทยอยไปเลย บางทีก็อยู่ต้นนี้ นอนไปแล้วนอน นอนรังมันระโยงระยางอยู่ฝั่งนั้น นู่นน่ะ รังมันห้อยอยู่ฝั่งนู้น สร้างโดยไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เงินซื้อของอาหารกิน หากินอะไรก็ได้สบายสบาย ไม่เหมือนคนดิ้นรนทุกอย่าง ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน มันบินไปเกาะต้นนู้น เกาะไปเรื่อย นกไปไหนก็ได้ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ไม่ต้องเสียค่าผ่านทาง แต่คนนี่จะไปไหนก็ต้องเสียเงิน ใช้เงินกินใช้ทุกอย่าง ขึ้นทางด่วนก็เสีย ผ่านทางก็เสีย ไหนยังเก็บเรี่ยไรตามทาง เกิดเป็นสัตว์มันก็สบายดีนะ มันอิสระ เกิดเป็นคนนี่ต้องดิ้นรนอะไรก็เยอะแยะไปหมด นกอะไรวะ บินหลา ไปไหนละ ฟังเสียงเอานะฮะ ฝนตกปล่อยๆ หยุดแล้ว เดี๋ยวทำต่อ อย่างนี้ครับ